ฮะ
เขาเขาได้อยู่ครับมี มีช่องอันระหว่าง ไอ้แปะกับหลังคามันประมาณสักสิบเซนเนี่ยครับยกมาเนี่ย ต้องใส่ตะแกรงอุดครับผม บ่ให้นกเขา
อืม มันมีเขาก็คือเป็นมิตรอยู่
บ่เห็นเขามากนะครับ แต่ว่าอยู่ แค่ข้างมันอยู่ข้าง
ข้างนอก
ครับผม
ตามหอมแล้วข้างนอก มันบ่เข้าทางไหน มันก็บ่เปลี่ยนไปได้หรอก มันที่ทางนอก บ่ค่อยหลายไปไหนเนาะ อื่นที่จังสิเป็นมือร่วม อื่นสิบห้า สิบหก สิบห้า พระเจ้าประสงค์ก็มาแน่ มาสิบหก ก็มีพิธีกรรมบ่หลายดอก สวดพระพุทธมนต์ตอนแรก ยามมื้อเช้า ก็ ถวายภัตตาหารตอนต่อ แรกสวดพระพุทธมนต์แล้ว แล้วเพิ่นสิเทศน์ก่อนหรือเพิ่นสิสวดพระพุทธมนต์ก่อน
ตามกำหนดการเทศก่อน
เอ๊ะ เรียกกันเรียกกำหนดไว้บ่
ครับไอ้
อืม
เทศประมาณไอ้
อืม
หกโมงไอ้สี่โมงครึ่งเนี่ยครับเทศครับ
อืม
แล้วก็สวดพระพุทธมนต์ก็ไอ้ห้าโมงครึ่ง
อืม สวดพระพุทธมนต์ หลวงปู่เจ้าคุณวัดบึงนั่นแหละ มาเป็นประธานนั่งเป็นประธานให้ แต่เพิ่นสิเมตตา มาสวดอย่างนั้น ให้แบบเรียบง่ายแล้วส่วนมากก็มีแต่วัดสาขาพระนิมนต์แน่เจ้าองค์มัน เจ้าลูก
ที่นิมนต์มากครับนี่อันพิเศษเพิ่มมากสิบรูปผม
อืมอืม
เพิ่มมาสิบรูป
นิมนต์สิบรูปหลังจากนั้นก็เป็น วัดสาขา ไอ้พุทธาภิเษกอยู่ กระทรวงต่างประเทศโอ้เฮ็ดใหญ่ องค์น้อยเฮ็ดพันกว่าองค์ จื่อเสือบ่ได้สมในหลวงแต่งให้ไป ไอ้สัมพุทธสัมพันธ์ อย่างว่า คือบ่ได้ สวดสามยกทั้งสวดทั้งนั่งล่ะ ก็บ่ได้สงบปานใดแล้ว ผู้นั่งก็นั่งผู้สวดก็สวดก็บ่สงบแล้ว บ่เฮ็ดเป็นวรรคเป็นตอน สวด เป็นช่วงนั่งหมดก็แค่นี้ ผู้สวดก็สวดผู้ นั่งก็นั่ง ก็จะตามประเพณีนะตามพิธีของ พระเจ้าก็เฮ็ดมา พระพิธีกรรมพระ สวดพุทธาภิเษกกับเจ้า สามยก สมเด็จเพิ่นกลับตั้งแต่ยกแรก ในยกแรกเพิ่นก็ พรมน้ำพระพุทธมนต์แน่ พระโปรยดอกไม้แน่เพิ่นคือที่มันคือจะกลับ ยกสองยกสาม ยกสรุปสุดท้าย น้อยคนเขาไปหลาย พระไป ลูกศิษย์ลูกหาไปน้ำพระเจ้าพระสงฆ์ส่วนมากก็ บ่ได้ไปไปไว้นอกได้เจ้าหน้าที่แน่ห่างๆใส่ผ้าปิดจมูกนั่งที่ห่างๆกัน พระเจ้าพระสงฆ์ก็นั่งห่างๆกันบ่ทีกว้าง ปางลีลา ไปสถานทูตก็บ่มันอยู่ประจำทีเนาะก็ไปเรื่อยไปเรื่อยก็จะเป็นเอาปางลีลาให้ ไปแก่ตาม ประเทศต่างๆตัวทูตไทยจะไปอยู่ไสก็จะเอาไป ตัว โดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บ ประเทศไทยบ่ค่อยเดือดร้อนหลายเด้ เพราะประเทศ นับถือพระพุทธศาสนาเด้ ตามคำโบราณเพิ่นเขาล่ำไหม สองพันห้าโลกาไหววันคนจะตายว่าสั้นไปไหนได้กันเด้ นั่นที่คำอยู่ได้สามหุมโพสีเด้ สามหุมคือโพสีก็คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระเจ้าคุณพระสังฆเจ้าแล้ว ที่ปกป้องคุ้มครองอยู่โดยเฉพาะประเทศเมืองไทยเมืองพุทธแต่ว่า ส่วนมากก็มีแต่ นับถืออยู่ใน หนังสือสมโนครัว แต่การปฏิบัติอยากไม่หน่อยแต่ก็มีอยู่ อันบ่มีผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะ ไปไกลกว่านี้ยากกว่านี้ นั่น ต้องมีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่เด้จึงได้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขเด้ นั่น ขาดบ่ได้โลกนี้ต้องมีอยู่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าคนก็บอกได้ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะรู้ได้ อ่ามันก็มอบให้พระสงฆ์ พิจารณาตนเองได้ปัจจตังรู้จำเพาะตนแน่ นั่น ขาวันใดของวันใด มีอย่างแขนอยู่ในหัวใจก็งูจักหมดตัว นั่นยังได้เตือนไว้คำหน่อยๆก็บอกว่า หาความมีออกจากใจ นั่นปัญหาความมีออกจากใจได้แล้วแต่คนจะว่าไปอย่างนั้น ขอให้ใจบ่มีแล้วก็ ก็บ่มีหยังก็มีความสุขเป็นตัว ใจคนบ่มีความสุขก็เพราะมีตนมีตัว มีรักมีโลภนั่นแหละตัวใหญ่ๆก็บอกแล้วรักโลภนี่เป็นตัวมรนรกแน่ น้องบ่มีความรักก็บ่มีความโลภตัดตัวใหญ่ออกแนวอื่นที่มีไปเห็นหยังล่ะ นั่นมันก็ไปฆ่าตัวนี้สองตัวนี่เด้ แขนข้อ ทุกบัดยาง <coughs> ดินบ่ได้กินหนังบ่ได้นั่งกระดูกแขนข้อเจ้าของ แขนไปใส่กระถือแขนง่วงนี่นั่น ตัวกูตัวกูบัดนั้นก็เจ้าสิไปบ้างนะ บ่หาแต่แต่ว่าอันแนวปิดจมูกหรอก เอาจักจะได้สั้นร้อยสั้นพันสั้นไปปิด ปิดบ่อยู่หรอก นั่น ยังสวดยังว่ากันอยู่เด้ เรามีความแก่เป็นธรรมดานะสังขารร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตายนะ ฟังเสียงพระพุทธเจ้ามันก็พอแล้วที่ไปหาแต่ฟังยากอย่าง บางวัดพระสัน เทศตลอดพรรษาเทศทุกเสาร์อาทิตย์เทศทุกเสาร์อาทิตย์ฟังเทศเอาบุญ โอ้ฟังเทศเอาบุญคนในโลกนี่ก็ไปพระนิพพานหมดแล้วว่า ไปฟังเอาบุญเนี่ยเลยบัดนี้จ้างกินเขาอิ่มว่าแต่ไปฟังซื้อว่ากินน่ะ หืม นั่นก็ถามมึงรู้ละเอียดได้คำของพระเจ้า บอกไปซื่อๆนี่ไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญไปแล้วไปหาแต่หนุ่มไปหาแต่คุยกันไปหาแต่โสเลกันก็ไปหาแต่วุ่นวาย เอาเอาคำของพระเจ้ามาแปลแม่คนเราชอบจุ้งนั่น เอาไม่พูดได้เข้าใจว่าคำว่าไปวัดทำบุญน่ะถึงว่าเฮ็ดแต่น่ะ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ไปหาลบหลีกนั่งมึงแม่ น้องนั่งมันเต็มแม่กุฏิจังหลังอยู่เนี่ย เฮ็ดไว้คนตีมันกันน่ะเฮ็ดไว้คนกิเลสคนท่านกิเลสคนมันกันน่ะแม่นั่งต้นไม้ย่านฝนตกย่านฝนตกตกจังเทียจำไปแล้วเขาพรรษามาเนี่ย เฮ็ดให้คนโอ้ยวันติแล้วเนี่ยเอาฝนตกจังไดมีกุฏิอยู่แล้ว เอาจังไดอีก เกินเกินพระพุทธเจ้าตัวนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่ใน ห่มไม้ ใต้ใบไม้ อันนี้เขาจะตรัสรู้อยู่ยังไงเนี่ย กระเบื้องมุ้งสังกะสีมุ้งอย่างดีพุ่นติ นั่น เกินพระพุทธเจ้าเลยดิ จะเห็นว่าทุกข์มาเนี่ยคนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมก็ไม่เห็นแน่ ย่านถ้าฝนตกทั้งทั้งที่ฝนบ่ทันตกย่านแดดออกแดดก็บ่มีซ้ำก็กำมือขึ้นที่มีแดดมันจะใส่ อ๋อสิทัดบ่ทันกิเลสบ่ เฮ็ดให้ใช้กิเลสคนมันก็รู้ ว่าจังไดอีกโอ้ย บ่แอมดี จ้าเดี๋ยวว่าตันเตบัดนี้ คือสิว่าจังไดอีก บางกูบางคนก็จะบ่พอใจก็จังไปหาแอมหากันแนวนั้นแนวนี้มันกันนั่งหรือกันนอนบัด มา แล้วก็ไปเฮ็ดเองเอาเองเอาเองเอา รีบเร่งขวนขวายก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนา นั่นตัวสุดท้ายนี่ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิดอย่าทันให้ความตายมาถึงเข้าถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียทีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียวเนี่ย มันว่าเล่นเนี่ยไปลึกซึ้งเข้าไปในหัวใจเกิดความสลด เข้าไปในหัวใจคนนี้ นั่น คำของหลวงปู่ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดอ๋อ ลองมึงดูกันว่าเหตุจุดนี้ซะแล้ว แต่เกิดแล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายเอาอย่างเป็นน้ำผมเส้นหนึ่งว่าเอาเป็นน้ำบ่ได้มีแต่บุญกุศลตอนนี้พาไป พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อได้เฮ็ดบุญแล้วก็ได้กำไรในชีวิตตอนนี้ มาด้วยบุญจู้ด้วยบุญกลับบ้านเก่าด้วยบุญมาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปขาดทุนแล้ว นะเพราะฉะนั้นให้รีบเร่งขวนขวาย แล้วพากันประมาทอายุเวลากินไปกินไปโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้มันก็ไม่ได้สมหวังอย่างแน่โว้ยบ่มีความสุขหรอก คนมากราบมาไหว้ว่าได้บอกเรื่องศีลเรื่องธรรมแม้แต่ปัญหาเท่านั้นแม้แต่ปัญหาเรื่องนี้เดี๋ยวก็ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวก็ญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวก็ผู้นั้นผู้นี้เป็นไข้ได้ป่วย เดี๋ยวผู้นั้นก็เป็นหนี้เดี๋ยวผู้นี้ก็เป็นหนี้ โอ้บ่มาบอกให้ฟังก็จักไปหรอ ไม่ได้มาถามภาวนาเป็นจังไดหลวงปู่เฮ็ดจังไดถึงจะได้พ้นทุกข์พ้นยากบ่ได้มีคนว่า โอ้ ให้พยายามเป็นนักภาคปฏิบัติเตรียมงานพ่อแม่ ซอยกันเอาถึงแล้วมื้ออื่นเบิ่งกันตัว มื้อนี้ มื้อเช้ายังเพิ่นอยู่มื้อเฮือ บางหมู่บ้านก็มาเตรียมสิทำครัวทำอาหารทำนั่นทำนี่เออมีอยู่ครัวอยู่ดอกก็แต่เรา หลวงปู่เฮ็ดไว้ก็ยาวจังจุนี่ก็มีอีกวันเฮ็ดวันทำ นะ <coughs> ไปทำบุญไปหาเฮ็ดแต่แนวเป็นบาปเป็นกรรม <laughs> แถวใกล้ๆที่ข้านเฮ็ดอาหารก็ว่า เอาแต่อยู่นี่แล้ว นั่นบ่อึดดอกครัวว่าตัวนั่นไปทางนั้นน่ะเด้บัด <coughs> พยายาม เอาแนวมันเป็นบุญนั่งปฏิบัตินั่นน่ะ แนวบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากแนวบ่ได้บุญบ่ได้ไหว้นั่นเบาบ่ พระก็เบาโยมก็เบาคันมันเฮ็ดหลายๆเด้อบ่หนักดอกคันบ่ยุ่งโลด นั่น เงินมาเป็นกุศลของตนเดินต้องลูกหลานญาติพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลได้เสียสละมา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นบุญกุศล บุญกุศลพวกเขาได้เห็นได้ทำแล้วบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโล นี้จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็จงมีแต่แม่คุณสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด เช้าโหไปล่ะ อาจารย์พันธุ์เป็นยังไง
แต่ว่าอยู่โรงพยาบาลศรีสมเด็จผม
อยู่นี่
เขาออกมา นอนโรงพยาบาลศรีสมเด็จว่างบ่ายไปสแกนสมองอยู่ร้อยเอ็ดธนบุรี
เขาเฮ็ดให้แล้วเขาเลยมามาพักฟื้นอยู่พี่
ครับผม
อืม อืมมันว่างเขาเลย เขาก็บังกันแน่ยังแน่เป็นยังไงโอ้เป็นนั่นเป็นนี่เอาดอแดด อ่ามันบ่มีหยังคือว่าไป อยู่พวกหอดีวะ ไปจังมือ เรากุศลไหมได้ไปผู้หอบ่
ไปครับ ดีก็ได้ฝากแก้วมังกรมา
อืม แต่ยินอาจารย์นะก็ว่าพระกุศลก็ไปนั่งภาวนาอยู่คนเดียว แต่ว่าบ่อยู่มันไม่ได้เมียเราบ่ซั่นนี่ อืมอ่ะบ่มีหยังก็แล้วกัน กลุ่มพวกหนึ่งเฮ็ดงานให้มันแล้ว อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ